ตัดใบข้าวไม่ควรตัดตอนไหนนะครับ ห้ามเด็ดขาดอย่าตัดใบข้าวช่วงระยะนี้นะครับ
สุดาฟาร์มเป็นไอดอลของเกษตรกรรุ่นใหม่ น้ำเข้าก็มีน้ำออกก็ได้ ขอขอบคุณสุดาฟาร์มที่เป็นแบบอย่างให้เกษตรกรคนรุ่นใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในแปลงนาของสุดาฟาร์มนะครับ ก็ลงจากบ้านสวนไม่ได้ไปไหนแล้วครับ พี่น้องยิ่งช่วงโควิดอย่างนี้นะครับ เราก็วนเวียนวนเวียนอยู่ในแปลงนานี่แหละครับ พี่น้อง แปลงนานี้เป็นแปลงนาที่ผมใช้วิธีการหว่านนะครับ เพราะว่าเราทำ แบ่งเป็นสามช่วงเหมือนกับที่เคยทำนาปรังนะครับ คือ นาดำนาหว่าน นะครับ แล้วก็นาหว่านผสมนาดำก็มีนะครับ แต่ปีนี้เราใช้ มะลิพันธุ์กขหนึ่งศูนย์ห้านะครับทีนี้พี่น้อง ก็ถามแต่เรื่องยอดว่าได้กี่ตันกี่ตัน อ่ะผมไม่ไม่ได้ ทำเพดานขนาดนั้นนะครับผมขอแต่ว่าหนึ่ง ข้าวจะไม่มีสารเคมี อันที่สอง นะครับ ข้าวเราก็สวยพอใช้ได้ลูกหลานได้ทานและปลอดภัย นะครับเพราะว่าที่นาของเราแค่ไว้ทานก็เหลือเฟือแล้วนะครับผมก็เลยใช้มะลิกขหนึ่งศูนย์ห้า เป็นพันธุ์ดั้งเดิมที่เราทานแล้วหอมอร่อย นะครับน่าทานมากนะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาดูว่าข้อห้ามในการตัด ข้อห้ามในการตัดใบข้าวตอนไหนนะครับ เพราะว่าผมได้ลงคลิปเรื่องข้าวรู้สึกว่าพี่น้อง เอฟ ซี สนใจมากนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ให้คนแก่ๆอย่างผมมีกำลังใจ นะครับแล้วผมเป็นคนชอบอะไรทำอะไรแบบท้าทายธรรมชาติ เพราะว่า อดีตที่ผ่านมาเราก็ทำนาแบบพ่อแบบแม่มานานแล้ว นะครับ ทีนี้ไม่มีพ่อไม่มีแม่ผมก็เลยทำตามความคิดตัวเองนะครับ รื้อฟื้นหมดเลย โดยเฉพาะปีหน้าพี่น้องคอยดูนะครับผมจะ ทำโครงสร้างนาใหม่ ปิดคันนาไม่ให้น้ำข้างนอกเข้าเลยนะครับเพราะว่า น้ำข้างนอกเข้านี่ปัญหาเยอะนะครับพวกหอยพวกศัตรู นะครับพวกหญ้า และข้อสำคัญพวกน้ำน้ำมีสารเคมี นะครับ ทีนี้พาพี่น้องมาดูข้าวเขียวๆนะครับ พี่น้องก่อนตัดหญ้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะครับ คือการตัดข้าวนี่นะครับเราต้องคิดถึงบริบททั่วไปและทั่วไปด้วยนะครับหากว่าข้าวสวยขนาดนี้ไม่ต้องตัด ไม่ต้องจำเป็นต้องตัดนะครับพี่น้องเพราะว่า ข้าวเราสวยแล้วนะครับ ไม่เหมือนนาดำแปลงโน้นแปลงเล็กนะครับแปลงเล็กฝั่งโน้นนะครับที่มีรั้วอยู่อันนี้ต้องตัดหากว่าไม่ตัดโอกาสที่โรคจะเข้ามาแน่นอนนะครับ และข้อสำคัญที่สุดข้อห้ามที่สุดห้ามตัดข้าวช่วงข้าวที่ เขาเริ่มแก่ต้นเริ่มแก่แล้วเขาก็จะสร้างปล้องขึ้นมาเพื่อที่จะเตรียมการอุ้มท้องนะครับพี่น้อง อันนี้มันเป็นพันธุ์ข้าว ผสมมานะครับ เดี๋ยวฉีกให้พี่น้องดู นี่แหละครับ เป็นปล้องๆลักษณะนี้ นี่แหละครับพี่น้องคงจะเห็น นี่นี่เขาเริ่มเริ่มมีปล้องแล้ว นะครับ นี่แหละครับปล้องของเขา นี่แหละครับ พี่น้องดูนี่ปล้อง เดี๋ยวก็ ไม่กี่สัปดาห์เขาก็จะอุ้มท้อง อันนี้เมื่อมีปล้องเขาเริ่มอุ้มท้องแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะฉีกให้ดู นี่นะครับเขาเริ่มอุ้มอุ้มท้องแล้ว อันนี้คือรวงข้าวที่ฝังอยู่ข้างในนะครับ นี่แหละครับ อันนี้คือเขาอุ้มท้องนะครับพอดีเขาอยู่ข้างใน เม็ดของข้าวก็เป็นสีขาว นี่แหละครับลักษณะนี้ข้อห้ามเด็ดขาดอย่าไปตัดนะครับพี่น้อง เพราะว่าตัดไปแล้ว ก็เหมือนกับตัดวงจรเขานะครับ เขาไม่มีโอกาสงอกขึ้นมา ผลสุดท้ายเราก็ไม่ได้ข้าวกินนะครับ นี่แหละครับ ดูข้าวแล้วก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับข้าวสวยบรรยากาศ พี่น้องข้าวสวยก็เนื่องจากว่าเราทำงานทำนาค่อนข้างที่จะมีน้ำจากบาดาลใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับมาเติมเต็มมาหล่อเลี้ยง แต่พี่น้องดูฝั่งโน้นนะครับเหลืองๆก็ อยู่ฝั่งคันนาโน้นนะครับก็แปลงที่นาชาวบ้านเขาใช้ ทำแบบวิธีทางแบบธรรมชาตินะครับ แต่เราทำเพื่อ เติมเต็มให้ที่นานะครับเพราะว่าเราไม่มั่นใจธรรมชาติพี่น้องในยุคนี้สมัยนี้ เราไม่มั่นใจนะครับและข้าวเขารอไม่ได้ ข้าวรอฝน หากว่าเลยฤดูกาลของเขาสมมติว่าข้าว อายุหนึ่งร้อยวันนะครับ หากว่าผ่านพ้นไปก็ผลสุดท้าย ข้าวก็หมดสภาพต้องทำนาใหม่นี่นะครับสาเหตุที่ทำนารอบสอง นะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ หากมีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ข้อห้ามในการตัดข้าว ตอนไหนนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ